นั่งได้สบายจริงๆทุกคน เพราะว่ามันเป็นสปริง มันเป็นสปริง นั่งได้นุ่ม ถ้าโดนพื้นผิวขรุขระนั่งได้สบายแน่นอน มาแล้วค่ะ กับรถตัดหญ้านั่งขับพร้อมราคาพิเศษค่ะ กับ TROYBILT นั่นเอง คันนี้ค่ะจากราคา 159,900 บาท ลดเหลือเพียง 119,900 บาทค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่บริษัท VB Engine Impex พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ เพราะว่าจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับนี่เลย อุปกรณ์การเกษตรหรือรถตัดหญ้านั่งขับจากทางบริษัท VB นั่นเอง คันนี้ค่ะ ราคาที่บอกไปค่ะ 119,900 บาททำอะไรได้บ้างและมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ คันนี้นี่ไล่ตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนเลย TROYBILT คันนี้รหัสของเขาค่ะก็จะเป็นตัว BRONCO 42 นั่นเอง 42 คืออะไร 42 มาจากใบมีดค่ะ มีขนาด 42 นิ้วนั่นเอง ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ถ้ากรณีที่เราต้องการตัดหญ้าพื้นสนามหญ้าของเราในตอนกลางคืนเขามีไฟมาให้ด้วยนะ ไฟเนี้ยจะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนค่ะ 2 ดวงด้านข้างแบบนี้ ฝั่งของด้านหน้าค่ะ มีสัญลักษณ์ของ TROYBILT และตัวกระจังด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์นั่นเอง มีด้านข้าง มีด้านหน้า แล้วก็จะมีบริเวณด้านหลังค่ะ ที่เป็นตัวสีแดงตัวนี้ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่เราจะเห็นตัวระบายความร้อนชั้นที่ 1 แล้วที่เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะ ส่วนด้านนี้จะเป็นท่อนั่นเองค่ะ ตัวท่อไอเสียป่อง นะเขาเรียกป่องปล่อยควันตัวนี้นะ ก็จะมีออกจากทางด้านข้างให้ด้วยนั่นเองอ่ะไปต่อ ทางไหนบ้างที่จะพาทุกคนมาดูก็คือขนาดล้อยางค่ะ ด้านหน้าจะเล็กกว่าด้านหลังเพื่อการใช้งานที่ดีแล้วมีประสิทธิภาพเนาะในตัวของล้อยางค่ะ เราจะดูและสังเกตได้ง่ายเลยว่าถ้าเป็นหน้ายางแบบนี้ เวลาเราตัดใช้ตัวตัดหญ้าเนี่ยก็จะเหมาะกับสนามแบบไหนบ้าง อย่างเช่น สนามในสวนในบ้าน หรือว่าสนามที่เป็นสนามกอล์ฟเราก็สามารถใช้งานของตัวล้อยางตัวนี้ได้เลย ตัวสเปคยางด้านหน้าค่ะ ที่ให้มาตรงนี้เราจะดูด้านข้างตรงนี้นะ 15 คูณ 6.00 ค่ะ ขีด 6 ก็จะมีลักษณะที่เป็นยางเล็กๆแบบนี้ เขามีตัวดุมล้อด้วยนะ ตัวนี้สามารถถอดออกได้ เติมลมยางได้สะดวกพร้อมตัวล็อกไว้นั่นเอง ตรงนี้เราก็จะมีเห็นสายไฟของตัวเครื่องยนต์ต่างๆ ต่อไปที่บริเวณด้านหน้าก็จะมี แล้วก็จะเป็นช่วงของตัวคันเร่งหรือเบรกด้วยที่เราจะเห็นด้านหน้าตรงนี้นะนี่สัญลักษณ์ตัวออโต้ BRONCO 42i มากันที่ด้านข้างค่ะ มาต่อเรื่อยๆเลย ใครที่กำลังหาอุปกรณ์การเกษตรหรือว่ารถตัดหญ้านั่งขับ อันนี้อาจิว่ามันก็ถือว่าคุ้มในราคาที่เขาให้มาด้วย ตรงนี้มีอะไรก็คือถ้า เราปิดการตัดหญ้าแล้ว หรือว่าเราต้องการเช็คใบมีด เราก็สามารถดันขึ้นมาตรงนี้ได้เลย ตัวนี้มีข้อดีไม่ใช่แค่เช็คใบมีดอย่างเดียว ป้องกันหินกระแทกใส่หรือว่าอุปกรณ์เศษต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นอาจจะเป็นเศษเล็กๆ กระแทกมาที่บริเวณตัวรถของเราหรือตัวเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันด้วย ตัวนี้เปิดขึ้นมาค่ะ เราจะเจอกับตัวถาดกลมๆก่อนที่เป็นสีดำและก็เห็นใบมีดตรงนี้ ตัวใบมีดค่ะเขาเฉียงขึ้นแบบนี้ เวลาเจอก้อนหินหรือเศษอะไรพวกนี้เราต้องเอาออกก่อนที่เราจะทำการตัดหญ้านะ เพราะว่า ถ้าเกิดตัวนี้ ตัดไปมันอาจจะเกิดการบินการหักได้นั่นเอง แต่ถ้าตัวเฉียงขึ้นมาแบบนี้มันเป็นแนวนอนตัวใบมีดเราหมดหรือยังเราก็สามารถเช็คได้ แล้วก็เปลี่ยนใบมีดได้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าสัญลักษณ์หรือว่าตัวโลโก้ที่เขาบอกว่า 42 ก็คือขนาดของใบมีด 42 นิ้วเนี่ยมีมาให้ 2 ใบด้วย มาที่ฝั่งล้อด้านหลังค่ะ ล้อด้านหน้าที่อาจีบอกไปว่า 15 คูณ 6.00 ใช่ไหม ก็จะเป็นล้อเล็ก ด้านหลังก็จะให้มาเป็นล้อใหญ่ค่ะ ตรงนี้ นี่ ตัวสเปคยาง ด้านล่างเลย 20 คูณ 8.00 ก็จะเป็นขนาดของตัวยางแต่หน้ายางเนี่ย หรือว่าลายของล้อยางเขามีมาให้ลายเดียวกันนะทำออกมาลายเดียวกัน ลืมบอกไปว่าตัว TROYBILT เนี่ยมาจากสหรัฐอเมริกาเลย นี่มาจากสหรัฐอเมริกาเลย เป็นแบรนด์ที่ถือว่าแข็งแรงนะ ใช้งานได้ง่าย สามารถใช้งานในสวนของเราได้สะดวกสบายด้วย คุณผู้หญิงขับได้ด้วยนะ มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ หรือถ้าใครอยากได้กล่องเก็บหญ้า กล่องคู่มือกล่องเก็บหญ้าเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ ก็สามารถต่อตรงทางด้านหลังตรงนี้ได้เลย เราจะมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้าง กับตัวเบาะด้านล่างนั่นเอง ยกขึ้นได้เลยค่ะเผื่อเวลาเราไม่ได้ใช้งานแล้ว เราต้องการที่จะถอดตัวจัมไฟออก เราก็สามารถถอดออกได้ง่าย ๆ เลย กับตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์ตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเขาถอดออกแล้ว เราก็จะได้ใช้ตัวแบตเตอรี่ได้อีกนาน แล้วก็จะมีด้านข้างที่เป็นสปริงตรงนี้ค่ะ เพื่อใช้งานของตัวเบาะ นอกจากนี้ตัวเบาะเนี่ยเราสามารถปรับขนาดการใช้งานได้ โดยการที่เราใช้ประแจหรือไขควงในการเอาออก เขาจะมีตัวเลขบอกว่าเราต้องใช้เบอร์อะไร แล้วก็เลื่อนขนาดได้เลย ตรงด้านนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้ง่าย เขามีสัญลักษณ์ มีตัวเลข มีอะไรบอก มีซีรีส์บอกด้วย แล้วเราก็ปิดลงไปได้เลย ก่อนจะขึ้นไปทางด้านบนตรงนี้ค่ะ เราจะให้ดูด้านนี้ เวลาเราจะใช้งานตรงด้านนี้ 2 อัน อันนี้ก็คือตัวที่เราจะต้องเอาใบมีดลง นี่ค่ะ เราก็ดันลงไปแบบนี้ เดี๋ยวอาจีจะให้ดู นี่ใบมีด มันก็จะปรับเห็นไหมตอนที่พามาเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงๆ อันนี้เฉียงแล้ว ถ้าเราดันขึ้นใบมีดก็จะกลับมาประมาณนี้ และที่มีตัวเลขด้านนี้ค่ะ มันจะเป็นการตัดหญ้าที่มีตามขนาดกี่เมตร ถ้า 1 เมตรเราก็สามารถเลือกได้เลย 2 เมตร 4 เมตร แล้วก็ 5 เมตร แล้วก็สามารถดันตรงนี้ค่ะ ด้านข้างขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้ไม่ได้ กลัวว่าแรงเราจะไม่มี ถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้สามารถใช้ได้สบายเลย เมื่อกี้อาจิลองแล้ว มาที่ฝั่งด้านข้างกันค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปก็คือตัวแป้นคันเร่งตรงนี้เราสามารถดันเข้าไปได้เลย แล้วมีสัญลักษณ์ของน้องกระต่ายด้วย ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เปรียบเทียบกันระหว่างน้องกระต่ายกับเต่าใช่ไหม ถ้าเราต้องการใช้คันเร่งของการขับรถไปข้างหน้า เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ที่เห็นกุญแจด้านนี้ค่ะ เป็นการใช้งานสั่งสตาร์ทแบบไฟฟ้านะทุกคน สามารถสั่งสตาร์ทได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปที่เครื่องแล้ว หรือว่าดึงไดสตาร์ทขึ้นแบบนี้ละ ไม่ต้องแล้ว ใช้อย่างนี้ได้เลย นี่หมุนแบบนี้ได้ และข้อดีของ TROYBILT BRONCO 42 ก็คือสามารถตัดแบบถอยหลังได้ กรณีนี้เราต้องกดเปิดสวิตช์มาค่ะ อยู่ที่ด้านนี้เขาจะมีเขียน R แล้วก็ F มาอยู่ระหว่างตรงกลางใช่ไหมมีก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงชี้ไปทางด้านหลัง เราต้องกดปุ่มสีส้มก่อน เพื่อที่จะทำการให้ไฟแจ้งเตือนขึ้น แล้วก็ขับถอยหลังได้ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ พวงมาลัยหมุนได้เลยง่าย ๆ แบบนี้ ไม่หนัก นี่หมุนได้เลยง่าย ๆ ไม่หนัก ใช้งานได้สะดวก พวงมาลัยก็เขาทำออกมาให้ดีเหมือนกัน มีคู่มือการใช้งานของตัวพวงมาลัยด้วยว่าเราจะต้องขันน็อตขันอะไรยังไง หรือดึงออกทำความสะอาดตัวรถนั่งตัดหญ้าแบบนี้ก็ได้ มา ขับมาทางฝั่งด้านนี้กันบ้าง ทางด้านซ้าย เบาะไม่อยากจะลงเลย เพราะว่าเบาะเขามีสปริงข้างล่าง ที่สำคัญถ้าเราอยากจะแต่งตัวรถ ตัดหญ้านั่งขับแบบนี้เป็นเบาะเดคาโลอาจิว่าทำได้นะเฮ้ย ทำได้ ฝั่งด้านนี้ที่จะให้ดูก่อนที่จะลงก็คืออันนี้ก่อนเลย ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเบรก เบรกเราต้องใช้เบรกแบบนี้ ดันมาสุดแล้วก็ทำการล็อก ต้องดันลง นี่ค่ะ ก็จะทำการล็อก แต่ถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยจะไม่สั่งสตาร์ทได้นะ ไม่สามารถสั่งสตาร์ทได้ เราต้องทำการล็อกทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน มันเหมือนกับเราสตาร์ทเครื่องยนต์ในรถยนต์ทุกคน มันก็สามารถใช้งานได้แบบนี้ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกไม่ล็อกนะ มันจะไม่สามารถสตาร์ทให้เราได้เลย เราดูทางฝั่งด้านนี้และ ตรงนี้ด้านพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีตัวเร่งของเครื่องยนต์ให้ ตัวเร่งของเครื่องยนต์ในที่นี้ทำอะไรได้บ้างก็คือด้านนี้ มีสัญลักษณ์รูปเต่า น้องกระต่าย แล้วก็ปีกผีเสื้อค่ะ ตรงนี้ เวลาเราใช้งานอย่างที่บอกเมื่อกี้เวลาเราจะสตาร์ทใช่ไหม เราต้องดึงขึ้นมาที่ปีกผีเสื้อก่อน แล้วก็ทำการล็อกเบรกกับตัวนี้ แล้วสั่งสตาร์ทค่ะ กรณีที่เราไม่ได้ตัด แต่เราต้องการที่จะ วอร์มเครื่อง เราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน พอ สตาร์ทเสร็จลงจากปีกผีเสื้อมาเราก็ทำการเร่งเครื่องได้เลยค่ะ การตัดหญ้าแนะนำให้ใช้เป็นน้องกระต่าย เพราะว่าเราจะต้องตัดหญ้าให้มันมีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นน้องเต่าเนี่ย มันจะทำให้การตัดหญ้าบางทีอาจจะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเอง แต่ก็ถือว่าแล้วแต่เราใช้งานค่ะ มีเกียร์นะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ตัว F ก็คือเกียร์เดินหน้า เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่าง และเกียร์ R ก็คือเกียร์ถอยค่ะ มาดูที่เครื่องกันบ้างดีกว่า เราสามารถเปิดฝาเครื่องได้ค่ะทุกคน แล้วก็ที่หาตำแหน่งนั่งก่อนนะ เราเปิดฝาเครื่องได้นั่งตรงเบรกแล้วกันเนาะ เปิดฝาเครื่องขึ้นมาเราจะเจออะไรบ้าง ก็จะเจอกับตัวหน้าเครื่องยนต์ค่ะ ที่เขียนบอก 540 cc 19 แรง ตรงด้านนี้ แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ EX 1900 ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่าตัวเครื่องยนต์บอกชื่อด้วยด้านบน ตัวพัดลมระบายความร้อน และที่สีเหลืองตรงนี้ก็คือตัวเครื่อง น้ำมันเครื่องที่เราสามารถเช็คได้ค่ะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้เราสามารถเช็คได้ ตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ความจุ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 1.6 ลิตร ถ้าเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตรงนี้ใช้เป็นเบนซินค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นเบนซิน 95 ตัวนี้จุได้ถึง 8 ลิตร 8.6 ลิตรด้วย ก็ใช้ครั้งหนึ่งได้สบายเลย มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราค่ะ ถ้าเราอยากจะทำความสะอาดทุกครั้งที่เราตัดรถคันนี้ จะบอกว่าใช้งานคันนี้แนะนำว่าให้ทำความสะอาดตัวกรองด้วยนะ ทุกครั้งเลย ทำความสะอาดง่ายค่ะ ถอดออก แล้วก็เอาตัวไส้กรองออก ดึงออกแบบนี้ได้เลย เขาเป็นไส้กรอง2ชั้นนะ ตัวโฟมสีเหลืองทำการเอาออกไปซักได้เลย แล้วก็ผึ่งแดดได้ พอแห้งแล้วค่อยกลับมาประกอบใส่เข้าที่เดิม ส่วนตัวกรองด้านในตรงนี้เราเป่าค่ะ เป่าลมหรือว่า ตัวดูดฝุ่นใช่ไหม เป่าลมตรงนี้เข้าไปข้างใน แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำการทำความสะอาดให้เราเดี๋ยวก็ ทำความสะอาดง่ายใช้งานง่าย นี่ เวลาเก็บก็ดันเก็บไปแบบนี้แล้วปิดเก็บได้เลย เดี๋ยวนี้ อุปกรณ์การเกษตรใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นสมัยก่อนที่อาจิใช้งานนะมันจะยากกว่านี้นิดนึง อันนี้ปิดไว้แบบนี้ก่อน นี่ค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ กับตัว TROYBILT Bronco 42i Auto คันนี้ค่ะ ถ้าอยากได้อุปกรณ์เก็บหญ้าหรือกล่องเก็บหญ้าด้านหลังเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปได้เลย นอกจากนี้ตัวนี้รับประกัน 1 ปี นอกจากจะรับประกัน 1 ปีแล้วสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับบริษัท VB Engine Impreg ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งได้เลย หรือติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ทั่วประเทศไทยของเราได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณกับทางบริษัท VB Engine Impreg พุทธมณฑลสายหนึ่งด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจีได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับอุปกรณ์การเกษตรรถตัดหญ้านั่งขับ TROYBILT Bronco 42i คันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมแล้วอุปกรณ์การเกษตร ตัวไหนรุ่นไหนชิ้นไหนเป็นคลิปต่อไปฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ